ทุกคนเรามากันชา Dekcha จากทุกคนเรียกผิดเรียกถูกนี่ Dekcha Dekcha พ่นไฟทุกคน นี่ สั่งเอาไว้เป็นชาสตรอเบอรี่กับชาแอปเปิลแต่เดี๋ยวระหว่างนี้เราเข้าไปดูต้นหว้ายักษ์นะทุกคนอันนี้ต้นหว้ายักษ์กำลังออกดอกผลจ้ะ นี่ฮะทุกคนดูสิ แหมผึ้งกำลังผสมพันธุ์กันดูสิทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะกำลังออกดอกออกผลนะฮะ แล้วก็ร้านจะอยู่ตรงข้ามนี่ฮะ นี่คือร้าน Dekcha ทุกคนเลิศมากนี่ฮะลูกกำลังเขียวทุกคน มันสุกสีม่วงนะฮะ นี่ครับทุกคนนี่ฮะกำลังเขียวนะฮะ นี่นะฮะ อีกไม่นานก็จะเป็นสีม่วงลูกเท่าแบบ องุ่น มะเขือเทศสีดาเลย ร้าน Dekcha จะอยู่ใกล้กับร้านตำถาดก๋วยเตี๋ยวเรือเหมาลำนะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือลำของหงหงก๋วยเตี๋ยวเรือเหมาลำฮะ นี่ฮะเทพกุญชรยี่สิบเอ็ดเราขยับมาก็จะเจอ Dekcha ตรงนี้เลยทุกคน นี่ฮะ Dekcha นี่ฮะ Dekcha ขวามือก็ไปตลาดไทยได้เลยธรรมศาสตร์รังสิตมกรุงเทพทุกคน แต่ร้านจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะทุกคนมีของมีขายสากงสาเกมะม่วง นะฮะน้ำแข็งใสทุกคน ทางนี้ออกไปนวะได้เลยไปบางปะอินนะทุกคนมี Dekcha อยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะนี่มาแล้ว สวยงามนะฮะทุกคน นี่ฮะ น่าทานไหม อันนี้ชาสตรอเบอรี่อันนี้ชาแอปเปิลนะฮะทุกคน นี่ฮะ จริงๆมีเมนูพ่นฟงพ่นไฟด้วย นะฮะ อันนี้ นี่ฮะ นี่ฮะในร้าน จ้ะ อร่อยมากเลยวันนั้น อร่อยมากนี่ฮะ นี่ฮะทุกคน หาไม่ยากนะฮะ Dekcha เทพกุญชรยี่สิบเอ็ดนะซึ่งถ้าเกิดเลยไปก็จะเป็นเทพกุญชรเท่าไหร่ยี่สิบ สิบเก้าไล่ไปก็จะเป็นตลาดไทยนะฮะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามซึ่งทะลุพหลโยธินตรงนี้ได้เลยทุกคน ก็จะไปพิพิธภัณฑ์เกษตรไปบางปะอินไปนวนครนะฮะทุกคน นี่ฮะต้นหว้ายักษ์อยู่ข้างหน้าเห็นไหมฮะนี่ เลิศมาก Dekcha นะฮะ บรรยากาศข้างในจะเป็นแบบนี้ นะฮะ นะฮะมีครีมชีสพ่นไฟมีเมนูไข่มุกลาวา นะฮะทุกคน นี่นะฮะทุกคน ดูลูกหว้าดอกเต็มเลยทุกคน ดกมาก พอสุกแล้วจะเป็นสีม่วงดำเลยฮะ รสชาติจะดีมากหวานนะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ลูกหว้านะฮะ นี่ฮะร่มรื่น ร้าน Dekcha นะฮะ นี่ฮะเทพกุญชรยี่สิบเอ็ดทะลุไปไอยาลาจะไปตลาดไทยทะลุไปนี้ก็ได้หรือจะไปทางนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าไปทางนี้จะเจอร้านเอ่อครัวสีขาว ที่มีอาหารป่ามีผัดไทยเส้นจันทร์อร่อยอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน นะตรงนั้นจะเป็นถนนสีขาวก็จะมีครัวสีขาวซึ่งจะเป็นเอ่อเปิดแล้วก็รับล้างรถรับขึ้นทะเบียนรถอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะตรวจเครื่องยนต์รถอยู่ตรงนั้นตรงสะพานสะพานขาวจะเป็นครัวครัวสีขาวทุกคน มาทางนี้ก็จะเจอ Dekcha ร้านน่ารักมากบริการดีมากรสชาติดีอร่อยมากทุกคน นะฮะ อันเดี๋ยวเราจะโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราค่อยมากันใหม่ นะจ๊ะ นี่ฮะ รถจะผ่านตลอดเลยจำง่ายๆจะมีต้นหว้ายักษ์นะฮะต้นหว้ายักษ์นี่จะออกลูกดกทุกปี เนี่ยฮะกำลังจะติดลูกทุกคน ดูผึ้งไปก่อนทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะร้าน